Oh, I cannot stand. Oh. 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 Hey! Oh. Oh. สวัสดีครับ and hello from Koh Lanta and the Lanta Paradise Resort. We have good vacation. Come join us.
พากันไปย่างเล่นตามชายหาดพี่น้อง นี่คือที่พักของเราวันนี้ ฮ้อนฮ้อนแดดเปรี้ยงๆ ทะเลสงบ ไปย่างเล่น นี่คือทะเลอยู่หน้าที่พัก อ้าว ผู้ใหญ่นี่ลงได้บ่เนี่ย You want me help?
No, I think I can get this one.
อะไร
No. Not really.
ไปใส่ก็ยาก ย้อนนำคนตัวใหญ่ ไป Where you want to go? This side or that side?
Whatever you command.
ทะเลเกาะลันตา หน้าที่พักที่เฮาพักเนาะ แดดฮ้อนฮ้อน งามงาม ทะเลใส Walk over there. ที่พักตามชายหาดนี่จะมีเยอะ อยู่เกาะลันตานี่มีที่พักเยอะ แต่เวลานี้นะคือ เวลาที่บ่มีนักท่องเที่ยวพี่น้อง นี่คือหาดทรายหน้าที่พัก ทะเลหน้าที่พัก อ่ะ ลมแฮง บ่ฮู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่าเนี่ยเนาะ นี่คือที่พักของเรา นี่คือพักหม่องนี้ บ่มีคน มีอยู่ห้องเดียวพี่น้อง โอ้พ่อใหญ่นี่เอาใหญ่เลย ย่าง ชายหาดชมทะเลกันพี่น้อง ชายหาดอยู่เกาะลันตา บ่ได้ไปไสพี่น้องเพราะว่า ทัวร์บ่มีทัวร์ไปไสเลย ไปเกาะไปอิหยังสิบ่มีทัวร์ไปเลย เรือบ่มีออกเลยเพราะว่าบ่มีนักท่องเที่ยว บ่มีนักท่องเที่ยวไปบ่มีนักท่องเที่ยวก็เลยบ่มีเรือออก จัดทัวร์จัดทริปอีหยังนี่บ่มีเลยถามอ่ะ โอ้ยก็เลยไปไสบ่ได้ ก็เลยย่างอยู่ตามชายหาดนี่แหละ มันบ่มีคนหลายเนาะ เงียบเหงาหลาย จริงๆเกาะลันตานี่มีเกาะ งามๆหลาย แต่ต้องนั่งเรือออกไป แต่มันบ่มีนักท่องเที่ยว บ่มีนักท่องเที่ยวเรือก็เลยออกบ่ได้ มีเฮาคนเดียวมันก็ไปบ่ได้เนาะ หรือถ้าเกิดไปได้ก็จะแพง เพราะว่าเขาบ่มีคน แชร์บ่มีผู้ใดไปนะ บ่มีคนนะพี่น้อง ถ้าเกิดผู้ใดที่มาเพื่อนอน เล่นน้ำทะเลชมชายหาดจังซี่ก็ ได้ น้ำทะเลใส น้ำทะเลใส หาดทรายก็สวย ก็เลยพากันย่างเลาะริมหาดเอา สองเฒ่าพี่น้อง พาเบิ่งที่พักตามชายหาดนี่มีเต็ม นี่ ที่พักนี่ไล่ไปเลยนะ หน้าชายหาดนี่มีเต็ม พูนไปฮอดพุ่นไปฮอด สุดพุ่นก็เป็นเขา ชมวิวทะเลเลยพักอยู่หม่องนะ งามพี่น้องชายทะเล อยู่เกาะลันตา น้ำกำลังขึ้นเดี๋ยวเนี่ยช่วงนี้ น้ำกำลังขึ้นหรือน้ำกำลังลงน้ำกำลังลง จะลงไปเรื่อยๆตอนเช้าๆน้ำก็จะขึ้นมาประมาณ แถวนี้ ประมาณแถวนี้ อันนี้กำลังลง น้ำกำลังลง ใสทะเลใส สวยงามในยามบ่มีนักท่องเที่ยว แดดฮ้อนฮ้อน ล่ะ ย่างสามเก้าเศร้าหาบหาบแล้วพี่น้อง ไปใส่ได้ เมื่อวานนี้กะว่าเช่ามอเตอร์ไซค์เที่ยวเนาะ กะว่าเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขับรถเที่ยวรอบเกาะ เช่ามอเตอร์ไซค์มื้อละ200 มื้อละ200พากันขับออกไป โอ้ย ไปได้บ่ไกล ขับรถเกือบพาข่อยตกถนนพ่อใหญ่อ้วน หลุมหลายเนาะ แล้วบ่เบิ่งทางอะ เบิ่งแต่อันข้างทาง บ่เบิ่งถนน ตกหลุม เกือบพารถล้ม มื้อนี้ก็เลยบ่พากันออกไปเลย บ่ออกไปนำเลยข่อยอะ เสียอารมณ์ข่อยก็เลยบ่อยากไปไสเลยมื้อเนี่ย ย่างอย่างเดียว มอเตอร์ไซค์เช่ามาก็จอดมันอยู่นั่นล่ะ พู้นล่ะ ย่างอยู่พู้นล่ะ รอกัน ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง นี่คือเกาะลันตา พาทุกคนมาย่างชมชายหาดอยู่เกาะลันตา งาม สงบ เงียบ บ่มีนักท่องเที่ยวพี่น้องเอ้ย มาโลด แต่นี่มาช่วงกลางสัปดาห์เนาะ นักท่องเที่ยวมันก็จะบ่มีหลาย เวลาไปออกไปเที่ยวทะเล ออกไปเที่ยวไสมันก็บ่มีคนไปนะ เรือเขาก็บ่มีออก ถ้าเกิดมา คือเขาจะออกประมาณเสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ประมาณนั้น เพราะว่านักท่องเที่ยวจะมาศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ เฮามากลางสัปดาห์มันก็เลยบ่มีคน เรือมันก็เลยบ่มีออก บ่มีออกไปตามเกาะตามหยังจั่งซี้ เขาบ่ออก ถามทัวร์หม่องใดหม่องใดก็บ่มีผู้ใดออก เพราะว่าบ่มีนักท่องเที่ยว แต่ก็เอาถือว่ามาเที่ยวเนาะ มาพักผ่อน เฮาก็ย่างเที่ยวตามชายหาดนี่ก็แล้วกัน งามพี่น้อง พู้นล่ะ ชายหาดงาม ย่างเที่ยวย่างเบิ่งไปเรื่อยๆ เก็บหยังนะ เบิ่งหยัง นี่คือชายหาดที่เกาะลันตา เกาะลันตานี่จะเป็นเกาะหนึ่งอยู่ในจังหวัดกระบี่ จะเป็นอำเภอ อำเภอเกาะลันตา เป็นเกาะที่เป็นอำเภอ เป็นอำเภอที่เป็นเกาะ เหมือนกับจังหวัดภูเก็ตเนาะ จังหวัดภูเก็ตก็เป็นเกาะ เป็นเกาะที่เป็นจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย คือกัน เป็นเกาะ แต่ลันตาคือเป็นอำเภอของจังหวัดกระบี่ อำเภอเกาะลันตา งามพี่น้อง เบิ่งดูเบิ่งทะเล เดี๋ยวพาเบิ่ง งามงาม สีคราม อ้าว พ่อใหญ่อ้วนเฮ็ดหยังน่ะ ย่างชมชายหาดอย่างเดียวย่างชมชายทะเล พาทุกคนชมทะเลเนาะ กว่าจะมาฮอดนี่พี่น้องเอ้ยต่อรถ แบบคล้ายๆกับว่าเฮาซื้อตั๋วรถแล้วนะเนาะรถนะ รถก็ไปฮับเฮาเนาะไปฮับเฮาแล้วก็มาส่งอีกทีนึงก็คือคนหน่อยนะ คนหน่อยหมอมาส่งอีกทีนึงแล้วก็ให้รถอีกคันอื่นมาฮับนะ รวมๆกันนะรวมๆผู้โดยสารนะ ประมาณนั้นเพราะว่าบ่มีคน รวมคนมาเอา เพราะว่าถ้าเกิด เขามาส่ง 3-4 คนสิมันก็บ่คุ้มเขาเนาะเขาก็รวมคนมาเอา ฮับเฮาแล้วก็มาต่ออีก เกาะลันตานี่ มีรถมาฮอดเกาะเลยเนาะ มีรถมาฮอดเกาะ ก็คือเฮาขึ้นรถมาแล้วรถก็คือเขาจะมีแพขนานยนต์คือเขาจะมีแพข้ามฟากมา เขาบ่ได้มีสะพานบ่มีถนนมาเนาะบ่ได้มีถนนมาฮอดเกาะเลยแต่ จะมีแพ จะข้ามแพมาอีก รถเขาจะพาเฮาข้ามแพมาอีก ก็กว้างคือกันเด้จากที่นั่งรถเบิ่งเนาะจากที่นั่งรถเบิ่ง จากที่ว่าขึ้นท่าเรือแล้วนะ รถก็จะพามาถึงที่เลยพี่น้อง รถก็จะพาเฮามาส่งถึงที่ที่เฮาพักนะบอกเขาว่าเฮามาพักหม้องใด บอกเขาว่าเฮามาพักหม้องใด เขาก็จะพามาส่งเลย
Boss.
What?
Why that boat have lights on it?
Why on is when they go to sea, right? In the night.
They go fishing.
Yeah, then
Lights
let people see.
make the no lights make the fish come up.
Really, I don't know.
Yes, that is true.
Yeah, okay. I just think they make light because let big boat see.
Yes,
They have small boat like that.
that is true. Sometimes, but they don't need the light sticking out like that.
เบิ่งงานเรือถามเบิ่งเรือประมงน้อยเนาะจอดอยู่นะ เป็น หยังค่อยมีเป็นหยังค่อยมีไฟว่าซั่นว่านะ
Lights stick out like that to attract fish so they can throw their net on them.
เราว่า ให้ปลาเห็นไฟว่าซั่นให้ปลามาหาไฟว่าซั่นแต่เฮาผัดว่าให้เรือใหญ่เห็นว่ามีเรือน้อยอย่างประมาณนั้นเนาะอาจจะรวมๆกันอาจจะ เรื่องเดียวกันเนาะ ไปย่างต่อ พาชมทะเล อยู่ลันตาพี่น้องไปไสบ่ได้บ่มีหม่องไป บ่มีหม่องไป บ่มีทัวร์ไป ใจจริงอยากจะไปตามเกาะแก่งต่างๆเนาะเพราะว่าเกาะอยู่แถวลันตานี่ก็งามคือกัน มีเกาะมีถ้ำ แต่บ่มีทัวร์บ่มีทัวร์ออกบ่มีนักท่องเที่ยว บ่มีนักท่องเที่ยว มันก็เลยบ่มีทัวร์ออก เขาก็ไปไสบ่ได้ เหมารถมอเตอร์ไซค์ว่าที่ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวรอบเกาะ
Malai.
ไปบ่รอดคือกันมอเตอร์ไซค์กันได
Malai, are we going to walk all the way to the ferry?
Yes.
Yes?
Yes.
No.
Why?
I cannot.
มันเมียแล้ว
No. I putao. I cannot walk 50 kilometer to ferry.
ผู้เฒ่า Just try to walk if you can, darling, and then you enough now.
No, I cannot.
ฮะ
I will have to go back soon.
นั่นโอเค เมียแล้ว
Huh?
เมียแล้วพี่น้อง โอ้ยจังสีดวะพายางอะ มึงรับลิ้น ไม่ใช่ เสาหาภาพแล้ว ไปใส่บ่ได้น้ำเฮาดอกพี่น้องเอ้ยเป็นจังเสีย มึงเห็นเวลาข่อยไปใส่น่ะไปผู้เดียว เพราะว่าผู้ใหญ่นี้เราไปน้ำบ่ได้ You want to back now?
Soon.
Soon, okay, we'll walk a little bit.
Remember, every step we take this way, we have to take back.
Yes. Good.
Yeah. So, yeah, I know this because I smart Thai girl.
บ่อยากย่างบ่อยากย่างอยากแต่กินแต่นอนอยู่กับหม่อง ให้เฮาละพาย่างพาไปนี่ไปบ่ทอนใดเมื่อยแล้ว พอเมื่อยก็จะอารมณ์เสียเด้อปะทีนะ อารมณ์เสียให้เฮา เมียหิวว่าไงนะ อย่าให้เมียอย่าให้มิวหิว เป็นเรื่องเลย ย่างเข้าไปหาหมองพักดอกด้วนน่ะนะ อันนี้ก็เป็น ที่พักอีกหมองนึง บังกะโลเกสต์เฮาส์ มึงเราย่างไปเบิ่ง มีตามชายหาดไปเรื่อยๆนะพี่น้องพุ่น ยันสุดเลย ยันสุดรอบเกาะนี่คิดว่าจะมีที่พักมีรีสอร์ทมีเกสต์เฮาส์ ตลอดตามชายหาดเลย เกาะลันตานี่เป็นเกาะเนาะเพราะฉะนั้นจะต้องหลาย เกาะบ่แม่นเกาะน้อยๆเกาะใหญ่เติบ เป็นอำเภอเนาะอำเภอเกาะลันตา งามพี่น้อง ทะเลงาม สงบเงียบ น้ำใสใส ไง เศร้าหาบหาบแล้ว ส่วนมากจะปิด พอมีนักท่องเที่ยวเพิ่นก็ปิดเนาะ You okay?
Yes, I find now in shade.
แข่งยิ้ม หัวเมีย
Give me back.
จะมีแบบ forward
For anything.
สงสัยปิด เนี่ยบ่มีคน งามพี่น้อง บ่มีนักท่องเที่ยว นี่คือเกาะลันตา เวลาที่ไม่มีนักท่องเที่ยว สงบเงียบ เรื่องดอกอันนี้
I think maybe the red part is the seed.
ย่างมาสามก้าวอยากกินน้ำแล้ว ขณะที่นั่งรอน้ำ เขาก็มานั่งถ่ายรูป โอ้ยฮ้อนมากพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน พวกร้านอาหารร้านเอียงนี่ก็ปิดหลาย ปิดหลายจะบ่ค่อยมีเปิดเนาะ ย่างหาจนวินเข้าไป ย่างหาหม่องกินย่างหาร้านอาหารนี่ ส่วนมากปิดเพราะว่าเปิดก็บ่มีลูกค้า มันก็เลยปิดกัน นั่งรอน้ำ นี่คือข้างหลังบรรยากาศข้างหลัง รอน้ำปั่น กินน้ำปั่นเย็นๆแล้วก็คงต้องย่างกลับแล้วพี่น้อง ย่างต่ออีกบ่ไหวดอก เกาะลันตา ในยามที่ไม่มีนักท่องเที่ยว เป็นตาเที่ยวอยู่พี่น้องแต่เวลานี้เนาะ ร้านอาหารเองจะปิดหลาย ปิดหลาย จะหาหม่องกินยากถ้าเกิดเขาพักอยู่ในโรงแรมที่เขาบ่มีอาหารให้เนาะ จะหากินยาก เพราะว่าร้านอาหารส่วนมากจะปิด ก็ประมาณนี้ แต่ก็สงบดี สงบ น่าพักอยู่น่ามาอยู่ เซามอเตอร์ไซค์ขับ ผู้ใดขับมอเตอร์ไซค์เป็นเนาะเซามอเตอร์ไซค์ขับเที่ยวก็ได้รอบเกาะ แต่สำหรับข้อยลองแล้วบ่ได้ผล พ่อใหญ่อ้วนแล้วอ้วนเนาะนั่งมอเตอร์ไซค์นี่ก็น้ำหนักก็หลายแล้ว พาเขาขับโอ้ย ย่านบ่รอด ขับบ่ค่อยรู้เรื่องเนาะ ก็คือเซาอยู่ซื่อๆมอเตอร์ไซค์ยังจอดอยู่ตรงนั้นเลยนะเขาก็เลยมาย่างเล่น ตอนแรกว่าสิมาพักเกาะลันตาแล้วก็สิไปเที่ยวเกาะเล็กเกาะน้อย ไปออกไปข้างนอกนะพี่น้อง แต่พอมาเรา มันบ่มีทัวร์มันบ่มีเรือไป บ่มีเรือไปบ่มีคนบ่มีนักท่องเที่ยว เรือเขาก็ออกบ่ได้เนาะมันบ่มีนักท่องเที่ยว เขาก็เลยบ่ได้ไป ก็คืออยู่แต่นี่แล้วก็คงต้องไปต่อ บ่ฮู้ว่าจะไปไสคือกันคิดเบิ่งก่อน ไปเรื่อยๆพี่น้อง งามงาม ทุกหม่องละทะเลไทยช่วงเนี้ยงาม ผู้ใดมานี่บ่ผิดหวัง นักท่องเที่ยวก็บ่หลาย ทอม ทำเป็นยิ้ม นี่ พามาเบิ่งที่พักหมองนี้ ร่มรื่นดี พี่น้องย่างตามชายหาดแล้วก็มาสั่งน้ำกิน เห็นร่มรื่นแล้วก็เลยอยากพาทุกคนเบิ่ง มาพาเบิ่ง นี่ ร่มรื่นร่มรื่น นี่ที่พัก เบิ่งแล้วร่มรื่นดี นี่คือที่พักแต่ละห้อง อันดาเลบูติกรีสอร์ท ที่พักส่วนมากจะติดทะเลพี่น้อง คือเห็นทะเล ร่มรื่นดี นี่มีสระว่ายน้ำน้ำ มีสระว่ายน้ำให้น้ำ มองเห็นทะเล อยู่ติดทะเล อันดาเลบูติก รีสอร์ท อยู่คลองนิน คลองนิน งามพี่น้องร่มรื่นเดียมองเนี่ย มันปลูกต้นไม้หลายเนาะมันเลยร่มรื่น เงียบสงบดี เนี่ยเย็น บ่ฮ้อนหลาย เงียบสงบ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
How are you?
Good and you?
Hot, hot, hot.
<laughs>
Swimming hole.
Yeah.
ร่มรื่นดี อันดาเลบูติกแอนด์รีสอร์ทว่าซั่น ที่พักหลายพี่น้อง ตามชายหาดเนี่ยเลือกได้เลย ลงไปหาน้ำอีกแล้ว
Hello! From Lanta, Koh Lanta,
เกาะลันตา
where the ocean is deep, the water is cold, and I will soon be drowned. Nothing but food for sharks.
พากันย่างกลับที่พักพี่น้อง ฮ้อนโอ้ยแดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้อง คุณพ่อใหญ่อ้วน ถึงเสาถึงยาง งามอยู่ทะเลงาม น้ำใสทะเลงาม พ่อใหญ่อ้วน นี่คือชายหาดที่เฮาย่างแถวคลองนินมีหลายที่หลายหม่องพี่น้อง ชายหาดอยู่ลันตาเนี่ย แล้วแต่ว่าผู้ใดจะเลือกที่พักหม่องใดเนาะ ส่วนมากก็จะติดชายหาดนั่นแหละ ย่างหาทะเลไง อันนี้คือที่พักของเฮา เฮามาพักอยู่หม่องนี้เนาะ ลันตาพาราไดซ์ บีช ลันตาพาราไดซ์บีช ทอม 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 ทอม
Help! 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 Help!
เดี๋ยวจะไม่เหี่ยวเจ้า
Take my camera. Oh. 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 Oh, I cannot stand. Oh. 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 Hey! Oh. Oh. Oh.
โอ้ย เอา
I put in trash can. No plastic on in ocean. สวัสดีครับ and goodbye from Uncle Tom on his darling Malai. And now we go back to hotel.
กลับแล้วพี่น้อง ย่างมาเที่ยวตามชายหาดแล้วก็มากินน้ำกินน้ำแล้วก็จะพากันกลับแล้ว จังใดก็ฝากกดติดตามในเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ